สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนคอร์ดเพลงบุคคลสาบสูญนะคะก่อนอื่นเราต้อง ทำการตั้งสายกันก่อนนะคะมาเริ่มกันที่ท่อน intro กันก่อนนะคะซึ่งจะมีสี่คอร์ดนะคะประกอบไปด้วยนะคะคอร์ด D minor นะคะคอร์ด G minor คอร์ด C แล้วก็คอร์ด F นะคะ มาดูการจับคอร์ดกันเลยนะคะ คอร์ดแรกนะคะจะเป็นคอร์ด D minor นะคะเราจะใช้นิ้วชี้นะคะทาบไปที่สายที่สองนะคะในช่องที่หนึ่งนะคะส่วนนิ้วกลางนะคะจะจับไปที่สายที่สี่นะคะในช่องที่สองนะคะส่วนนิ้วนางนะคะจะทาบไปที่นะคะ สายที่สามในแถวที่สองนะคะเสียงก็จะประมาณนี้ นะคะ โอเคนะคะคอร์ดต่อมานะคะจะเป็นคอร์ด G minor นะคะ นิ้วชี้นะคะทาบไปที่สายแรกนะคะ ส่วนนิ้วกลางนะคะ จะทาบไปที่สายที่สามในช่องที่สองนะคะแล้วก็นิ้วนางนะคะทาบไปที่สายที่สองในช่องที่สามนะคะ ค่ะสำหรับคอร์ด C นะคะเราก็จะ ใช้นะคะนิ้วชี้นะคะทาบไปที่สายแรกนะคะในช่องที่สามนะคะส่วนคอร์ดสุดท้ายนะคะคอร์ด F นะคะนิ้วชี้นะคะจะจับอยู่ที่สายที่สองนะคะในช่องที่หนึ่งนะคะส่วนนิ้วกลางนะคะจะทาบไปที่สายที่สี่นะคะในช่องที่สองนะคะ เอาความห่วงใย ไปให้ห่างกัน ลืมความสัมพันธ์เธอไม่ต้องมองกลับมา G minor C F นะคะ มาถึงท่อนก่อนฮุกนะคะก็จะประกอบไปด้วยห้าคอร์ดนะคะคอร์ดแรกนะคะ B flat นะคะคอร์ด F คอร์ด G minor คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด C นะคะ อ่ะสำหรับคอร์ดแรกนะคะเราจะใช้นิ้วชี้นะคะทาบไปที่สายที่หนึ่งและสายที่สองนะคะนิ้วกลางนะคะทาบไปที่สายที่สี่ในช่องที่สองนะคะส่วนนิ้วนางนะคะทาบไปที่สายที่สามนะคะในช่องที่สามนะคะ ค่ะคอร์ดต่อมานะคะก็จะเป็นคอร์ด F นะคะนิ้วชี้นะคะทาบไปที่สายที่สองนะคะในช่องที่หนึ่งนะคะส่วนนิ้วกลางนะคะทาบไปที่สายที่สองนะคะเอ่อสายที่สี่ในช่องที่สองนะคะ เสียงก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนคอร์ดถัดมานะคะคอร์ด D minor นะคะ นิ้วชี้นะคะทาบไปที่ สายที่สองในช่องที่หนึ่งนะคะแล้วก็นะคะนิ้วกลางนะคะทาบไปที่สายที่สี่ในช่องที่สองนะคะส่วนนิ้วนางนะคะก็ทาบไปที่สายที่สามนะคะในช่องที่สองนะคะเสียงก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนคอร์ด G minor นะคะนิ้วชี้ค่ะทาบไปที่สายที่หนึ่งในช่องที่หนึ่งนะคะ นิ้วกลางนะคะทาบไปที่สายที่สามในช่องที่สองนะคะส่วนนิ้วนางก็ทาบไปที่สายที่สองในช่องที่สามนะคะส่วนคอร์ดสุดท้ายนะคะก็เป็นคอร์ด C ค่ะเราก็จะใช้นิ้วชี้นะคะทาบไปที่สายที่หนึ่งในช่องที่สามนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังกันนะคะ ให้ชีวิตเราเหมือนเส้นขนานไม่ต้องพบกัน G minor D minor B flat นะ F G minor มาถึงท่อนฮุกนะคะ ที่ร้องว่าปล่อยให้ฉันหล่นหายให้ตายไปจากหัวใจนะคะ ก็จะมีคอร์ด F คอร์ด C คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด C นะคะ ปล่อยให้ฉันหล่นหายให้ตายไปจากหัวใจ ไม่ต้องเจอไม่ต้องจำให้เธอทำเป็นคนห่างไกลนะคะ ก็จะมี B flat นะคะ G minor B flat แล้วก็ C minor นะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะก็คือ C minor นะคะ การจับนะคะก็จะใช้นิ้วชี้นะคะ จับไปที่นะคะสายที่หนึ่งช่องที่สองนะคะ ปล่อยให้ฉันสาบสูญนะคะ ก็จะเหมือนกับปล่อยให้ฉันหล่นหายนะคะ คอร์ดเดียวกันนะคะ ส่วนท่อนสุดท้ายของท่อนฮุกนะคะ ก็จะมี B flat นะคะ D minor นะคะ G minor C นะคะ แล้วก็จบที่ F นะคะ สำหรับคอร์ดเพลงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ ก็จะเล่นวนกลับไปกลับมานะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันที่คลิปหน้านะคะ